เอยโยสวัสดีเหล่าแฟนๆแบบ Demon Piece ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝาก นั่นก็คือผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปบักเจ้าทะเลกัน ซึ่งบักเจ้าทะเลเนี่ยมันสบายมากทุกคน ถ้าทุกคนบักติดนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิง skill ได้แบบชิวๆเลยอะทุกคนคือแบบเจ้ามันจะไม่สวนเราเลยนะ เพราะว่ามัน bug นะครับ มัน bug จมน้ำ เรามีหน้าที่แค่ยัด skill ใส่มันจนกว่ามันจะตาย แค่นั้นเลยทุกคน มาครับมาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะทุกคน เราถึงจะบักเจ้าทะเลได้ สำหรับวิธีการล่าเจ้าเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะต้องซื้อเรือนะครับ ขับไปหลังเกาะคุมะจนถึงเขตฝน AFK จนกว่าเจ้าจะเกิด แค่นั้นเลย ก็นี่เลยครับ มันจะต้องเตรียมเรือครับทุกคน เรือที่เราจะทำบั๊กได้เนี่ยมีแค่ลำเดียวเท่านั้น ก็คือเรือลำ 1,500 ครับ ต้องลำนี้เท่านั้นนะทุกคนผมย้ำเลย นี่ลำนี้เท่านั้น ลำอื่นบั๊กไม่ติดครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันจะบั๊กที่เรือทุกคน จริงๆ คือ มันทำได้โดยบังเอิญอะวิธีเนี้ย ก็ตามปกติเลยนะครับ ซื้อเรือเสร็จปุ๊บก็ขับเรือไปหลังเกาะไป AFK แถบเขตฝน สำหรับเทคนิคที่2เนี่ยก็คือให้เรานะครับจอดระหว่างเขตฝนแล้วก็เขตธรรมดานะ หลังจากทุกคนเข้าเขตฝนปุ๊บให้ทุกคนหยุดเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกเอาแค่นั้นพอ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอัดเอาไว้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้มันบั๊กได้ แต่อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ 100% นะทุกคน แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะติดอยู่นะบางทีเนี่ยมันติดง่ายๆเลย บางทีอาจจะแบบทำสัก2รอบ3รอบอะไรเงี้ยครับ เรามาดูกัน นี่เทคนิคของผมนะครับ ที่ผมให้ทุกคนเนี่ยจอดเรือไว้ริมเขตฝนก็เพื่อผมจะให้เจ้าเนี่ยมันออกมาเขตธรรมดาครับ วิธีล่อก็คือให้ใช้ skill ระยะไกลครับ เอาให้ไกลที่สุดนะทุกคนที่เท่าที่จะไกลได้ ถ้าให้แนะนำนะก็ผลแสงแล้วก็ผลไฟครับ นี่เพราะว่า skill มันไกลมาก สแปมไปครับ แล้วก็ลากมันออกมา เดี๋ยวมันจะมุดออก เห็นไหมมันตามมาละ โอเค อันนี้คือ step แรก พอมันตามมาเสร็จปุ๊บ เราก็ถอยห่างครับ spam skill เข้าไป เพื่อจะให้มันมุดมารอบที่2 โอเคพอมันมุดรอบที่2แล้วใช่ไหมอันนี้เข้าเทคนิคอันต่อไปละ ทีนี้มันจะไปเกิดตรงเรือเราทุกคนไอ้ตรงที่เราจอดเรือไว้อะ ทีนี้ครับมันจะบั๊กแหละ มันจะบั๊กเพราะว่า อะไรครับรอดู นี่จังหวะมันมุดตามออกมาอีกรอบนึงเนี่ย บั๊กแล้วทุกคนอันนี้คือบั๊กติดแล้วครับรอบเดียวได้เลย คือแบบ ง่ายง่ายๆอย่างนี้เลยนะ บางทีมันก็ง่ายอ่ะบางทีมันก็ยาก อันนี้คือรอบเดียวได้ในกรณีนี้นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูใหม่กลัวทุกคนยังงง อ่ะอันนี้คือเจ้าเกิดแล้วใช่ปะ ก็คือเราจะพยายามลากมันออกมาจากเขตฝน ก็ถอยห่างนะครับ spam skill ระยะไกลไปเรื่อยๆ อันนี้มันมุดมารอบแรกแล้วนะ อ่ะอันนี้มันมุดรอบที่2ครับพอมันมุดรอบที่2เนี่ยมันไกลเกินมันก็จะกลับไปเกิดที่เดิมตรงเรือ เห็นไหม จังหวะเนี้ยพอมันมุดอีกรอบหนึ่งมันก็จะบั๊ก เห็นไหมง่ายไหม เหมือนจะง่ายนะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะ พอหลังจากบั๊กแล้วใช่ไหมครับก็นี่เลยขับเรือมาตรง ไอ้วงน้ำตรงนี้ แล้วก็ spam skill ลงไปครับ ดูดิ คือเจ้ามันจะไม่สวนเลยนะเพราะมันจมน้ำไปแล้ว นี่แล้วก็ยิงชิวๆครับ ยิงจนกว่าแบบ EXP Mastery หรือว่าเงินมันจะขึ้นเลย คือมันตายแน่ๆทุกคนไม่ต้องห่วง แล้วก็ถ้า damage มันขึ้นนะแสดงว่าได้แต่ถ้ายิงลงไปแล้วไม่มี damage เลยอะแสดงว่า อันนั้นอะจมของจริงคือต้อง reserve นะครับ หรือว่า ต้องหาตัวใหม่เนาะ แต่แนะนำให้ reserve เอา อันนี้ก็ชิวๆครับนี่ยิงไป เห็นไหมทุกคนตายแล้วครับง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็ถ้า bug ติดเนี่ยมันจะเป็นวงน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นวงน้ำอย่างเงี้ยทุกคนสำหรับอันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่2เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันบั๊กที่ผลไฟใช่ไหมผมก็เลยขอน้องในดิสเนี่ยผมขอลองหน่อยเพราะว่าผมใช้ผลแสงใช่ปะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ผลไงก็เลยลองดูครับ อ่ะผมก็เลยมา ลองว่ามันจะติดไหมนะ ตอนแรกเหมือนจะไม่ติด อันนี้มันมุดตามมาแล้วรอบหนึ่ง ผมก็สแปมแล้วก็ถอย อ่ะพอมันมุดมารอบที่2โอเคเข้าแก๊ปครับมันจะกลับไปเกิดที่เรือโอเค ทีนี้ ก็ให้มันมุดอีกทีหนึ่งมันก็จะบั๊กละ ผมก็พยายามนะพยายาม spam skill ให้มันไกลที่สุดทุกคน แต่จริงๆอ่ะผมว่าขั้นตอนเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นหรอก แต่ที่มันจำเป็นจริงๆคืออะไรรู้ไหม นี่จังหวะมันมุดมาเนี่ยมันควรจะบั๊กแล้วใช่ปะ แต่มันเป็นเพราะผมเนี่ยอยู่ใกล้เกินไปนะมันก็เลยจับระยะผมได้ครับมันก็เลยมาเกิดแถวๆผมเนี่ย เห็นปะมันก็เลยไม่บั๊กนะทุกคนก็คือจังหวะที่เราจะให้มันมุดลงเรือเนี่ยเราจะต้องถอยออกมาให้ห่างที่สุดนะ แต่จะต้องให้มันมุดตามเรามาด้วยนะทุกคน อ่ะนี่ครับ มันก็เลยไม่ติดและทีเนี้ยรอบที่2อ่ะมันจะติดครับเพราะว่าอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะอะไร โอเคมันมุดกลับไปที่เรือแล้วใช่ไหมอันนี้คือทำบั๊กรอบที่2ผมก็พยายามอยู่ให้ห่างที่สุดหรือไม่ถ้าห่างที่สุดไม่ได้เนี่ย ก็เข้าไปใกล้ๆก็ได้แต่จะต้องออกมาให้ไกลแล้วก็เร็วที่สุดนะทุกคน นี่ ปกติอ่ะผมก็จะกดอันติจนหมดใช่ไหมแต่นี้นะครับผมกดแค่ทีเดียว อันเนี้ยค่อนข้างใกล้แล้วนะเห็นปะ อ่ะ ยิงปืนดูครับไม่ถึงกลับไปเป็นผลแสง ยิงอติเดี๋ยวผมจะยิงอติ ยิงแค่ทีเดียวนะดู ปั๊บแล้วก็รีบถอยเลยครับถอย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  พอมาจับระยะผมไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คือบั๊กแล้วทุกคน ก็คือมันมุดลงเรือไปแล้วนะครับ อันนี้ผมจะสรุปให้ฟังแล้วนะทุกคนว่าเทคนิคเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างอันนี้คือสรุปเลยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมเรือ 1,500 ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกแล้วก็ไปจอดริมเขตฝนกับเขตปกติ เพื่อที่จะล่อเจ้ามันออกมาในเขตปกตินะครับ อันนี้มันยังอยู่ที่เรืออยู่ ก็ ถอยออกมาให้ไกลที่สุดแล้วก็ spam skill เข้าไปเพื่อให้มันมุดออกมา พอมันมุดออกมารอบแรกก็ให้ถอยอีกนะครับเพื่อให้มันมุดรอบที่2โอเคอันนี้มันก็มุดรอบที่2ละ อ่ะทีนี้นะครับมันจะกลับไปเกิดที่เรือ พอจังหวะมันกลับไปเกิดที่เรือให้เราเนี่ย จะบอกว่าไงดีอะให้มันตามเรานะทุกคนแต่เราจะต้องอยู่ห่างมันให้มากที่สุด จังหวะมันมุดออกมา อันนี้คือบั๊กแล้วครับแต่น้องเขาค่อนข้างอยู่ไกลไงมันก็เลยบั๊กพอดีทุกคน เนี่ยเห็นปะ คือมันจับระยะไม่ได้นะครับมันก็เลยบั๊ก ง่ายๆแค่นี้เลย แต่มันจะยากไอ้จังหวะนี้แหละ จังหวะที่ มันกลับไปที่เรือแล้วใช่ไหม อ่ะเนี่ยจังหวะมันกลับไปที่เรือเราจะทำยังไงให้มันตามเราแล้วเราเนี่ยจังหวะมันมุดตามเรามาเนี่ยให้เราอยู่ให้ไกลมันมากที่สุดนะทุกคนเนี่ยมันจะยากตรงนี้จุดเดียวเลยครับถ้าทุกคนทำได้นะติดแน่นอน เหมือนในคลิปที่2เนี่ยที่ผมเปิดให้ทุกคนดูอะที่รอบแรกมันไม่ติดเพราะว่ามันจับระยะผมได้หลังจากรอบที่2ลองใหม่ครับ เนี่ยยิง skill เข้าไปปุ๊บแล้วก็รีบถอยห่างเลยแล้วมันก็มุดตาม เห็นไหมครับพอมันจับระยะเราไม่ได้มันก็บั๊ก อ่ะแค่นี้เลยทุกคนผมหวังว่าทุกคนจะไม่งงนะอันนี้ผมพยายามอธิบายแบบละเอียดสุดๆแล้วนะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับเทคนิคในการบั๊กเจ้าทะเลซึ่ง บอกเลยว่าผมเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะมากนะ แล้วก็อัดคลิปมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เนาะสรุปก็คือไอเรือตัวเนี้ย ตัวดีเลยทุกคนทำให้บั๊ก แล้วก็มาอยู่ที่จังหวะการเล่นของเราด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย